สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะมาสาธิต วิธีการ ใช้สื่อนะที่พัฒนาจาก GeoGebra นะครับ ก็ทำไม่ได้ไม่นานนะครับ อาจจะมีข้อบกพร่องบ้างทีนี้วิธีการใช้สื่อเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไปบนเว็บ KruPong sak.net นะฮะ ก็พัฒนาจาก GeoGebra อันนี้เป็นหัวข้อที่จริงน่าจะมีสัก 3-4 อย่าง ตอนนี้ทำขึ้นไป 2 อย่างนะอันที่ 2 นะครับ อันนี้เป็นการใช้สื่อการสอนพาราโบลาหาจุดยอดโฟกัสและไดเรกติกเลือกรูปสมการได้นะครับ และตั้งโจทย์อัตโนมัติในกรณีเลือกสมการเลือกรูปสมการใช้ ตัวล่างนี้อาจจะเป็น x กำลังสอง y กำลังหนึ่ง ครับเลยเลือก x กำลังหนึ่ง y กำลังสองอย่างนี้ วิธีการใช้ก็ ตั้งโจทย์นะก่อนอื่นเวลาสอนนักเรียนก็เอาอันนี้ซ่อนไว้ก่อนนะครับซ่อนกราฟไว้ก่อนจะได้ตอบได้หมดนะถ้าดูกราฟจะตอบได้หมด ก็เราก็คลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงสไลเดอร์เนี่ย แล้วก็ใช้ลูกศรลงตรงคีย์บอร์ดเนี่ย คลิกทีละขั้นนะฮะจากสมการที่ให้มา y กำลังสองบวก 16x ลบ 8y บวก32เท่ากับ0จริงเป็นพันๆสมการนะ เลื่อนมาทีละขั้น ขั้นตอนนั่นคือจัดกลุ่มกำลังสองมาทางซ้ายคือในกรณีนี้เป็น y นะครับเอาพจน์ที่ 1 กับพจน์ที่เป็น y ด้วยกันไว้ทางซ้าย ส่วนที่ไม่ใช่เป็น y ก็ไปไว้ทางขวาก็มี บวก 16 นะครับ ก็อยู่ทางขวาก็เป็นลบ 16 แล้วก็มีบวก32ก็เป็นลบ 32 เลื่อนลงมาอีก นะทำให้อยู่ในรูปสูตรนะฮะ ก็เลื่อนลงมาแล้วอีก นะ16 นี่ก็มาจากเอาพจน์กลางสัมประสิทธิ์ของ y ในหารด้วย 2 ยกกำลัง 2 บวกเข้ากัน 2 ข้างนะฮะ เสร็จแล้วก็ จัดข้างซ้ายเป็นกำลังสองสมบูรณ์ส่วนข้างขวาก็บวกลบกันตามปกตินะครับ ก็ลงมาเป็น y ลบ4กำลังสองนะทางซ้ายกำลังสองสมบูรณ์ y ลบ4กำลังสองทางขวาก็เป็นลบ 16x ลบ32บวก16ก็เป็นลบ16ก็เอาลบ16ออกข้างนอกนะแล้วก็จัดรูปให้อยู่เข้าสูตร นะข้างซ้ายเหมือนเดิมฮะ4คูณลบ4เป็นลบ16อันนี้ก็เหมือนกับแยกตัวประกอบแล้วมาแยกตัวประกอบข้างนอกอีกทีนึงให้อยู่ในรูป 4c ฮะ x บวก h ในรูปอย่างนี้เราสามารถ ได้ค่าตัวแปรเป็น h เป็น k เป็น c นะฮะ ก็ลองดูอีกขั้นหนึ่งนะจะได้ h เท่ากับลบ1ดูที่ x นะฮะ h อยู่กับ x y อยู่กับ k ฮะ k ได้กับ 4แล้วก็มาผสมกันจุดยอดก็คือ hk จุดยอดก็จะเป็นลบ1 4ส่วนจุดโฟกัสก็จะมีสูตรนะต้องดูให้นักเรียนดูบ่อยๆจุดโฟกัสก็เป็น h บวก ck ไดเรกติกก็ x เท่ากับ h ลบ4นะ ทีนี้เราก็แทนด้วยตัวเลข หรือค่าที่เป็น ก็จุดย่อก็เป็นลบ1 4นะ โฟกัสก็เป็นเอาตัวนี้ h บวก c นะ h บวก c ก็ได้ลบ5นะ k ก็ได้4 Dialectic ก็ x ก็ h ลบ4 h ลบ c ก็เป็นลบ1บวก4ไปได้3โอเคนะครับ ก็สามารถตั้งโจทย์ได้เรื่อยๆนะอธิบายได้ เรื่อยๆนะครับทีนี้โปรแกรมค่อนข้างจะคำสั่งใหญ่หน่อย นะที่จริงลืมไปต้องเลื่อนมาให้ดูเมื่อกี้แล้วสามารถซูมกราฟได้ นะครับเลื่อนมาซูมกราฟได้นะจุดเมื่อกี้นี้ ตอนนี้เป็นรุ่นใหม่รุ่นเป็นรูปใหม่แล้วนะครับรูปใหม่ กับการ Dialectic เนี่ยตอบได้เลยนะ ก็เลื่อนมาได้เลื่อนมา เลื่อนสามารถบอก latus rectum ได้ด้วยนะ ขั้นตอนนั้นนะครูสามารถอธิบายได้นะฮะย้อนหลัง เดินหน้าย้อนหลังได้นะฮะดูลองดูฮะ ก็ เอา y ไว้ทางซ้ายเอา x ไปทางขวานะ ไปเรื่อยโจทย์ตั้งโจทย์อัตโนมัตินะครับ อันนี้เป็นของ GeoGebra นะทำได้สารพัด นี่ในแบบพีชคณิตเราก็ทำได้ ตรงนี้เราก็ซูมได้นะครับซูมกราฟ เล็กใหญ่ได้ตามใจชอบอันนี้ก็เป็นสื่อถ้าเรามีสมาร์ทบอร์ดนะบางโรงเรียนเอาเก็บแมงมุมทำรังหมดแล้วนะครับเราเอาออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์ นะครับอันนี้ก็ทำขึ้นมาด้วยก็ว่างๆนะนั่งทำโปรแกรมคิดว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนครูอาจารย์มั่งก็ลองใช้กันดูครับ ขอบคุณมีเยอะฮะอยู่เข้าไปในเว็บครูวงศักดิ์นี่เป็นเน็ตนะครับ